ทัศนคติในการหาเงินเก่ง 1. ไม่ว่าวัยไหนให้ตั้งไว้เลยว่า เราจะหาเงินเก่ง ให้มองหาทัศนคติในการหาเงินเก่ง เงินนั้นอยู่ไม่เป็นที่เงินชอบเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อย หลายคนคงเคยได้ยินว่า ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดี เงินไม่ได้หายไปไหน เงินแค่เปลี่ยนที่อยู่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง คนที่หาเงินได้เยอะ รู้กฎข้อนี้ดี จึงสามารถสร้างโอกาสได้ตลอดเวลา ด้วยการมองหาหนทางหาเงินใหม่ ๆ เช่น เมื่อก่อนหากพูดถึงการค้าขาย จะต้องมีหน้าร้าน ลูกค้าต้องได้จับได้ลองสินค้า ถึงจะเกิดการซื้อขายได้ แต่ในปัจจุบันสามารถขายออนไลน์ได้เลยทันที สินค้าจริงอาจจะมีหรือไม่มีในสต็อกก็ได้ เพียงแค่ถ่ายรูปลงเว็บไซต์ ทิ้งเบอร์โทรช่องทางติดต่อไว้ ก็สามารถเปิดร้านขายของออนไลน์ได้ทันทีค่ะ นี่คือการมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ตามช่วงเวลาที่ดีทำให้สามารถโกยเงิน